สวัสดีครับ เอฟ ซี เพจบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับวันนี้เราอยู่ที่ งานลอยกระทง งานประจำปีของมข นะพี่น้องจัดใหญ่จัดเต็มในทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้อง
เอ่อถ้าเกิดว่าจะถอยตรง
อะไรนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเส้นขาวอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเขา
หมายถึงว่าจะถอยขบวนลงใช่ไหม
ไม่ไม่ครับหมายถึงว่าเขา
อันนี้ช่างภาพได้
ไม่ไม่จะถามเขาเลย
เจ็บไปแล้วเดี๋ยวพี่จะมาอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ หมายถึงอะไรวะ สามารถมาได้นะ แล้วก็วันนี้นะครับมีสื่อจากนานาชาติมาด้วยนะครับ มีสื่อจากหลายช่องหลายช่องทาง หลายเพจ นะฮะ มา บันทึกภาพที่งานวันนี้ด้วยนะครับพี่น้องสามารถติดตามรับชมได้ นะครับอาจจะเลื่อนเห็นในมือถือใน Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขบวนข้างหน้ามีการแสดงนะครับ ใคร เขามาถ่ายงาน กับสามทุ่ม กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยได้นะครับ
ไอ้นี่ไปถ่ายวันนี้พี่เนียไม่
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้องๆข้างหลังด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นชุดฟินาเร่นะฮะผู้หญิงผู้ชายก็มาหมดเลยนะครับ นะฮะอาจจะเป็น finale เสร็จนี่ก็ขึ้นเต้นต่อเลยได้นี่เมนบอ โก้น้องออยนะฮะ ใครเนี่ยหันหน้ามาหน่อยผู้ใดเอ่ย เออ เออน้องน้องปากกา ทางนี้ทำอะไรกันคะ อันนี้ทำอะไรกันฮะ
ยืนค่ะ
รอ
ยืนค่ะ อ๋อไลฟ์สดเหรอ ยืนค่ะ
เราเราเอาเออของชุด finale มาเลยนะครับ เสียเสียอย่าง เสียเสียอ้าว โอ้ยอีนอตก็เลยแจ้งเนาะ อุ้ยท็อตจ็อกเกอร์